อ่ะตอนนี้น้องเอิร์ธอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยเราจะมาติดตามเรื่องนี้กันเรื่องของตาจุ่นนะผีลืมหลุมคืออะไรไม่รู้แต่มันย้อนไปไกลมากกว่าฟังแปดสิบปีเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่น้องเอิร์ธเจอนะเป็นเรื่องของหลวงพ่อแล้วก็ถ่ายทอดมาให้น้องเอิร์ธแล้วน้องเอิร์ธก็มาเล่าให้เราได้ฟังกันเรื่องนี้เป็นอย่างไรตอนนี้นะฮะตาจุ่นเออไม่ใช่ตาจุ่นน้องเอิร์ธอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยกับเรื่องของตาจุ่นผีลืมหลุมครับนะฮะน้องเอิร์ธครับ
ครับสวัสดีครับพี่ขวัญ
น้องเอิร์ธไอ้พี่ป๋องเอง
อ้าว
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่พี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญไม่ได้มานะฮะวันนี้พี่ป๋องเองครับนะฮะ
พี่ป๋อง ครับมันติดปากพี่ติดปาก
ไม่มีปัญหานะฮะจะพี่คนไหนก็ได้หมดเลยนะน้องเอิร์ธฮะเรื่องนี้เมื่อกี้พี่ป๋องเกริ่นมาว่าเป็นเรื่องของหลวงหลวงพ่อ
หลวงพ่อท่านเล่าให้ผมฟังครับ
หลวงพ่อเล่าให้เอิร์ธฟังและเอิร์ธเอามาเล่าพวกพี่ฟังนะเหตุการณ์มันย้อนไปโอ้โหร่วมร่วมแปดสิบร่วมจะร้อยปีเลยนะ
ครับ ครับ ครับหลวงพ่อท่านอายุเก้าสิบห้าปีพี่
หลวงพ่ออายุเก้าสิบห้าปีโทษนะฮะตอนนี้หลวงพ่อยังยังยังอยู่ไหม
ใช่ อยู่ครับยังแข็งแรงไง
ยังแข็งแรงอยู่เพราะว่าวันก่อนพี่มีโอกาสได้ไปหา หลวงพ่อพัด หลวงพ่อพัดที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่านอายุเก้าสิบเจ็ด
อ๋อ
อันนี้หลวงพ่อท่านนี้อายุเก้าสิบห้าเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยนะฮะจะร่วมร้อยปีแล้วนะนะครับและอารมณ์อารมณ์ไหนเออทำไมอยู่ดีแกเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ให้เอิร์ธฟังอะครับ
ใช่ ที่ผมสนิทกับท่านแล้วผมถามหลวงพ่อตั้งแต่หลวงพ่อ เกิดมาเก้าสิบห้าปีหลวงพ่อเคยเห็นผีไหม
อืม เออหลวงพ่อว่าไง
หลวงพ่อบอกเคย
ก็เรื่องนี้แหละ
ก็เรื่องนี้ครับ
เรื่องตาจุ่นเนี่ยนะเออเอาเอา
ครับ
เอาเอาสิ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ให้เอิร์ธฟังและเอิร์ธเอามาเล่าผู้พี่ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์ที่ว่านี้มันย้อนไปแปดสิบปีนะเรื่องตาจุ่นเนี่ยคืออะไรอย่างไรอะครับ
คือตอนนั้นหลวงพ่อท่านอายุประมาณสิบห้าปีพี่ยังเป็นสามเณรอยู่
อืม ครับ
ครับก็ชื่อ ธานินพี่
อืม
ตอนนั้นสามเณรธานินก็ บวชได้ประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้าปีครับ
อืม
ที่นี้ที่วัดเนี่ยมันจะเป็นวัดที่จังหวัดระยอง
ครับ อืม
มันเป็นวัดที่ค่อนข้างจะชนบทมาก
ครับ
ไฟฟ้ายังไม่มีเลยพี่
อืม
ในตอนนั้นอ่ะ
ครับ
มันจะมีเพียงถนนคนเดินเนี่ยตัดผ่านวัดยังไม่มีทางรถยังไม่มีทางนั้นเนี่ยพี่
อืม ครับ
ยัง ยังชนบทมาก
อืม
คือที่นี่ที่วัดเนี่ยมันจะมีลุงอยู่คนหนึ่งไปชื่อตาจุนครับ
อืม
ตาจุนเนี่ยจะจะเป็นคนที่ เป็นทั้งสัปเหร่อเป็นทั้งมัคคนายก
อืม
แล้วก็เป็นทั้ง เหมือนกับ ภารโรงที่คอยดูแลวัดอย่างนี้
ครับ อืม
อ่ะ ทีเนี้ย ก็คือเรื่องราวมันก็เป็นปกติเลยมาตาจุนชีวิตประจำวันของแกแกก็จะคอยปัดกวาดเช็ดถู
อืม
คอยดูแลพระสงฆ์ออกเดินบิณฑบาตตามพระสงฆ์อะไรเงี้ยพี่
ครับ อืม
เป็นชีวิตประจำวัน
ครับ
จนในวันหนึ่งเนี่ย ตาจุนแกหายไป
อืม
ก็หลวงพ่อท่านก็เลยให้สามเณรธานินเนี่ย
ครับ
ไป หาตาจุน
อืม
พอดีว่าจะใช้งานมา
ครับ
ทำงานอะไรข้างบนศาลา
อืม
ช่วยจัดข้าวจัดของทีนี้ก็หาหาไม่เจอนี่
ครับ
ก็หาทั้งที่วัดไปหาทั้งที่บ้านก็ไม่เจอ
อืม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 
จนหลวงพ่อท่านว่าคงจะไปธุระที่ไหนแล้วมั้งเณรไม่เป็นไร
ครับ
ก็ในวันนั้นเองพอเข้านอน ประมาณตีสี่ได้ยินเสียงระฆังที่เม้ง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 
อืม อืม
ก็คือพระเนี่ยท่านไปตีระฆังทำวัดเช้า
ครับ
ปกติของสามเณรธานินจะไปก่อนพระ ก็คือจะไปจัดข้าวจัดของไปเตรียมธูปเทียนไปเตรียมไปปูอาสนะ
อืม ครับ
ทำวัดสวดมนต์นะพี่
อืม
แกก็ขึ้นไปแกเห็นตาจุนมานั่งพนมมือไหว้พระอยู่ที่หน้าพุทธรูป
ครับ อืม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  ครับ
เณรก็เลยเข้าไปถามว่า อ้าวโยมจุน ไปไหนมาล่ะ
อืม
อ้าววันนี้นึกไงจะมาทำวัดด้วยไงเนี่ย
ครับ
ก็คุยเล่นๆนะพี่
อืม
ตาจุนแกก็ ลุกยืนขึ้นแล้วแกก็เดินลงไปบันไดพี่
อืม
โดยที่ไม่พูดอะไรสักคำเลย
ครับ
เณรก็งงๆหลวงพ่อพอหลวงพ่อก็ขึ้นมา หลวงพ่อก็ถามอ้าวเณรทำไมไม่จัดข้าวจัดของ
อืม
เณรธานินเลยก็เลยเล่าเรื่องที่เห็นนะให้หลวงพ่อฟังว่าตาจุนเป็นอะไรไม่รู้ครับ จึงเงียบขรึมๆ
อืม
เดินลงศาลาไป
อืม
หลวงพ่อบอกไม่เป็นไรหรอกเณร แกคงจะเครียดแกคงจะมีปัญหาอะไรปล่อยแกไปไม่เป็นไร
อืม อืม
ก็ทำวัดสวดมนต์เสร็จประมาณนะ ตีห้าพี่
อืม
เณรธานินแกก็ลงไปข้างล่างลงไป
ครับ
เพื่อจะเตรียมบาตรเตรียมอะไรที่คว่ำไม่ได้ถุนเพื่อจะเตรียมที่จะไปบิณฑบาต
อืม
ก็เห็นลุงจุนก็ยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
อืม
เณรธานินก็เลยเดินไปหาตาจุน
ครับ
ตาจุน แกไปไหนมาทำไมคุยด้วยทำไมแกไม่พูดด้วย
อืม อืม
ตาจุนก็ไม่พูดอะไรพี่
ครับ
แกก็เดินเข้าห้องน้ำไปแล้วแกก็ปิดประตูโดยปิด
อ๋อ
ปิดแบบไม่ได้ล็อกอะพี่ปิดแง้มๆอะ
อืม ครับ
เณรแกก็เลย ด้วยความกลัวว่าตาจุนแกจะดุด้วยไปจู้จี้แก
อืม
ก็เลยนั่งคอยอยู่หน้าห้องน้ำ
ครับ
ก็ว่าพอดีว่า ในใจตอนนั้นก็คิดว่าแกทำธุระเสร็จอะไรเสร็จแล้วแกออกมาว่าจะคุยจะถามว่าแกเป็นอะไรเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็นั่งคอยอยู่ ประมาณสิบห้านาทีก็แล้ว
อืม ครับ
ครึ่งชั่วโมงก็แล้ว
อืม
ใจเนนก็คิดว่า เอ๊ะแกจะไปหกกระเมนหัวล่างข้างแตกในห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ยในความคิดนั้น
เออ ครับ
เนนธานินเนี่ย แกก็เลยเดินลงไป
อืม
ตรงห้องน้ำไปเคาะประตูก่อนแกยังไม่ได้เปิดนะที่แกเคาะประตูก่อน
ครับ อืม
ไปจูนไปจูน ไปจูนเป็นไรเปล่า
อืม
ก็ไม่มีเสียงตอบพี่เนนก็เลยตัดสินใจผลักประตูไป
เออ อืม
ไม่มีคนในห้องน้ำนี่
ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
อืม ครับ
ด้วยความมันในตอนนั้นเนนตกตะลึงก็คือไม่เห็นตาจุนออกมาเลยไม่ได้ยินเสียงน้ำไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม ครับ
ก็เลยวิ่งไปหาหลวงพ่อ
เออ
บอกหลวงพ่อก็เลยเล่าเรื่องที่เห็นมาให้หลวงพ่อฟัง
อืม
หลวงพ่อไม่เชื่อนี่
ครับ
ก็ได้แต่เนนเนนก็ได้แต่เก็บ สิ่งที่เห็นเอาไว้ในใจ
อื ม ๆ
จนไปบิณฑบาต
ครับ
โยมที่ใส่บาตรเพื่อก็ถามว่าตาจุนไปไหนทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยสองวันสามวันแล้ว
อืมอืม ๆ
หลวงพ่อก็บอกไม่รู้จะไปที่ไหน
อืม
ก็มาเช้ามาเนนเพราะว่าเนนก็เห็น
ครับ
แต่หลวงพ่อก็ไม่เห็นแล้ว
เออ
ก็คุยที่ชาวบ้านเขาก็ถามเนนเนนก็บอกเห็นจริงๆครับ
อืม
ก็เล่าสิ่งที่เห็นไป
ครับ
จนตอนนั้นกลับมา กลับมาที่วัด
อืม
เนนก็เลย คุยกับหลวงพ่อว่าจะเอาไง
อืม
ตาจุนจะไปไหน
ครับ
ตาจุนจะเป็นอะไร
อืม
ปกตินิสัยแกเป็นคนที่ร่าเริงนะพี่ตาจุนนะ
ครับ
แต่ทำไมวันนี้แกเปลี่ยนไป
อืม
เนนก็เลยไอ้หลวงพ่อก็เลยให้เนนลองไปดูที่บ้านแกแกเป็นอะไรหรือเปล่า
เออ ๆ ๆ ๆ
เนนนี่เลยไปหาที่บ้านก็ไม่เจอใครพี่
อ้าว
ก็หาทุกซอกทุกมุมในวัดเนี่ยก็ไม่เจอเลย
อืม ครับ อืม
จนตอนนั้นน่ะ มีชาวบ้านวิ่งมาหลวงพ่อ
ครับ
ตะโกนเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อก็ลงไป
ครับ
เนนก็เปิดประตูเดินตามหลวงพ่อไปด้วย
อืม
หลวงพ่อก็เลยถามมีอะไรโยม
อืม
โยมก็เลยบอกว่า
ครับ
ตาจุนหลวงพ่อตาจุนผูกคอตายอยู่ท้ายป่าช้า
ฮะ
ตาจุนก็ผูกคอตายอยู่ท้ายป่าช้า
เออ ผูกคอตายอยู่ท้ายป่าช้า
ใช่เขาบอกว่าจำได้ขม้าจะได้
อืม ครับ อืม
แต่เขาจำไม่ได้ว่าจำรูปร่างไม่ได้แต่จำว่าขม้าได้
ครับ อืม
หลวงพ่อแก เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
เออ
ก็เลยตามโยมคนนั้นไปบอกว่าโยมเอาโยมพาไปทีที่เอาโยมพาไปทีที่อยู่ตรงไหน
ครับ อืม อืม
ก็ทั้งเนนก็หลวงพ่อแล้วก็โยมคนนั้นก็เดินตามกันไปในป่าช้า
ครับ
อ่ะ ปรากฏว่าไปเห็นเป็นศพที่เน่าแล้วพี่
อื
แขวนคออยู่กับต้นไม้
ม ครับ
จนหนังที่คอมันหลุดขึ้นเห็นเห็นกระดูกข้างใน
โอ้โฮ แสดงว่าเสีย
มันเละแล้วอะ
เสียมาหลายวันแล้วสิ
เสียหลายวันแล้วพี่ประมาณสี่ห้าวันแล้ว
เออ ครับ
จนกระดูกมันหลุดขึ้นไปอ่ะ
อืม
หลวงพ่อก็เลยใช้ให้โยมคนนั้นไปตัด
ครับ
แต่ไม่ได้ทำพิธี
อืม อืม
แบบพิธีเผาอะพี่
ครับ
ก็สวดสวดให้แกประมาณสามวัน
เออ
แล้วก็ ทำพิธีฝัง
ครับ
หลวงพ่อก็ไม่รู้จะไปถามใครแกไม่มีญาติพี่น้อง
อ๋อ อ๋อไม่มีญาติ
ไม่มีคนที่สนิทก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมแกถึงผูกคอพี่
เออ ครับ
ใช่ จน เรื่องราวของตาจุ่นจบไป
อืม
หลังจากที่งานศพจบ
ครับ
ทีนี้มันมีเรื่องราวแปลกๆนะเกิดขึ้นในวัดพี่
หลังจากที่ตาจุ่นเสียไปแล้ว
ใช่
อ้อ
หลวงพ่อหลวงพ่อที่ตอนนั้นแกเป็นเณรชื่อว่าหลวงพ่อธานินเณรธานิน
ครับ อืม
แกบอกว่า ในคืนหนึ่ง แกได้ยินเสียงคนกรี๊ดเหมือนกับ เสียงคนเป่านกหวีดเลยพี่
อา
แกบอกได้ยินวีดวีด
ครับ
แล้วเสียงหมามันก็หอนนะพี่หมาวัดอ่ะ
อืม
มันก็หอนไล่มาหอนไล่มาจน
ครับ
จนหมาที่จะเลี้ยงไว้ตรงใต้ถุนนั้นมันหอนรับ
อืม
เณรก็เลยเปิดหน้าต่างดู
ครับ
แกบอกว่าหลวงพ่อก็เล่าฟังแกเห็น เป็นขาคนน่ะเหมือนกับเดินผ่านหน้าต่างตู้ไปแล้วกลิ่นเหม็นมันโชยตลบเข้ามาพี่
เออ อือ ๆ ๆ ๆ
ขาคนใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
เณรก็เลยไปเล่าให้หลวงพ่อฟัง
เออ
หลวงพ่อเขาบอกว่านั่นแหละ เปรตตะจุน
เหรอ อ๋อ เป็นเปรตตาจุ่น
ครับ
อืม
เณรก็เลยถามว่าหลวงพ่อทำไมตะจุนถึงเป็นเปรต
ครับ เออ
หลวงพ่อก็บอกว่า วันในวันนั้นน่ะหลวงพ่อไปเห็น ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนทุบอะไรอ่ะ
อืม
ทุบเหมือนทุบเหล็กอ่ะพี่
ครับ
เป้งเป้งเป้งอยู่ใต้ถุน
อืม
หลวงพ่อก็ลงไปดูก็เห็นตาจุ่นกำลังทุบพระพุทธรูปอยู่พี่
ฮะ นั่งทุบพระพุทธรูปอยู่
ใช่ทุบเพื่อจะให้เป็นก้อนๆแล้วเอาไปขายอ่ะ
อืม ครับ อาอา ๆ ๆ ๆ
ก็คือทุบให้มันเป็นเหลี่ยมๆที่มันเป็นก้อนๆอ่ะ
ครับอืม
หลวงพ่อก็เลยด่าตาจุ่นไปพี่
เออ
หลวงพ่อแกบอกว่าเหมือนกับตาจุ่นแกจะแบบ แกทำใจไม่ได้หลวงพ่อจะให้อยู่ต่อหรือเปล่าอะไรแกก็คิดไปในฟุ้งเฟ้อในใจแก
อ๋อ อา ครับ
แกบอกน่าจะเป็นสาเหตุที่จะผูกคอตาย
อ๋อ อ๋อ โทษนะ
แต่ก็มีชาวบ้านอ่ะเป็นคืนบางทีก็ได้ยินเสียง
ไป
หวีดหวิวแล้วบางคนเขาก็เห็นบ้างอะไรบ้างแต่ที่หลวงพ่อก็เห็นไปจากก็คือเห็นแค่เห็นแค่ขาเดินเดินฟุบผ่านหน้าต่างไปนี่
อืม ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ เหรอ
จน ไว้ ศพตาจุน
อืม
ไม่ประมาณเดือนนึงที่แต่ก็เห็นตลอดนั่นในภายในหนึ่งเดือนเนี้ย
ครับเออ ๆๆครับ
ได้ยินเสียงตลอดได้อะไรตลอด มีคนเห็นตลอด จนหนึ่งเดือนเขาก็เลยขุดศพตาจุนขึ้นมาเพื่อทำพิธีเผาพี่
อ๋อ ครับ อืม
ก็หลังจากเผาแล้วอะไรแล้ว เปรตตัวนั้นก็หายไป
เหรอ
มันเป็นเรื่องที่หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังหลวงพ่อบอกว่าเรื่องนี้เกิดมาแล้วประมาณ
อ๋อ
ตอนนั้นหลวงพ่ออายุสิบห้าได้มั้งที่ตอนนี้หลวงพ่ออายุเก้าสิบห้า
ยัง เป็น ยังเป็นเณรอยู่เลยอะ จนตอนนี้หลวงพ่ออายุ เก้าสิบห้า หลวง หลวงพ่อ
ใช่
ธานินทร์เหรอครับ เอิร์ธ
หลวงพ่อธานินเนี่ย
หลวงพ่อธานินทร์ อ้อ โทษนะผม ผมถามได้ไหมว่าท่านจำวัดอยู่ที่วัดไหนอย่างไรอะครับ?
มันจะมีไป
ผม ผมอยากรู้เป็นความรู้เฉย ๆ เออ ผมว่าพูดได้นะ
ครับ อยู่วัด เอ่อป่าอุดมสุขครับ
อ๋อ โอ้โฮ แสดงว่าท่านต้องรักษา
มันเป็นวัด
รักษาศีลเป็น
เป็นยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ครับ
เป็นสำนักสงฆ์อยู่ใช่ไหมครับ แสดงว่าท่านต้องรักษาศีลเป็นอย่างดีมาก
ครับ
ๆ เพราะ โอ้โฮ อายุ ห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า คุณผู้ฟัง แล้วก็มีคนส่งข้อความมาให้ผมขอบคุณด้วยครับ คุณนุ้ยชวนชมนครหลวงอยุธยา อ่า อะไรเนี่ย เสี่ย เสี่ยไม้การันตี เขาบอกหลวงพ่อพัฒน์นะฮะ อายุครบร้อยปีแล้วครับพี่ป๋อง เหรอ โอ้ย คือผมแค่รู้สึกตกใจกับเกจิอาจารย์ที่เป็นพระที่มีอายุ เก้าสิบ อัพอะ นึกออกไหมเอิร์ธ จะ เก้าสิบสอง
ครับ
เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด หรือบาง บาง บางเกจิอาจารย์ทะลุไปถึงร้อยอย่างเงี้ย เฮ้ยแสดงต้องแบบว่า
ครับ ก็หลวงที่จังหวัดจันทร์มันมีรูปหนึ่งนะพี่หลวงปู่ทวนวัดโป่งยางนะพี่
เออ
อายุหนึ่งร้อยสิบห้าปี
โอ้ย คือ แสดงว่าต้องรักษา รักษาตัว รักษาศีล ปฏิบัติตน ปฏิบัติดีเป็นอย่างยิ่งอ่ะ โอ้โห อายุยืน ยืน ยืน ยืนยาวมากอ่ะ
ผมเคยถามหลวงพ่อพี่ว่า
ครับ
หลวงพ่อทำยังไงถึงอายุยืนขนาดนี้
อืม ครับ
แกบอกว่า เกิดใช้ชีวิตปกติอายุมันก็ยืนอยากอายุยืนเลยแกบอก
เออ
อยู่นานมากก็ทรมานมากเลย
ครับ เออ ใช่ ๆ เพราะผมเคยคุยกับหลวงพ่อพัด เอ่อ ผมก็ถามว่า โอ้โฮ หลวงพ่อทำ ทำ ทำยังไง ทำไมถึงแบบว่าอายุยืนขนาดนี้ ก็ว่าอารมณ์ดี แล้วก็ ก็หัวเราะ แล้วก็มีความสุขอะไรแบบเนี้ยครับ แสดงว่าเรื่องของการคิดเนาะ คือถ้าคิดดีทำดีเนาะ นะครับ มันก็ส่งผลกลับมาที่ตัวเราอะเนาะ
ครับ
เออ นะครับ นี่คือเรื่องที่หลวงพ่อเจอเมื่อตอนที่ท่านเป็นเณร เรื่องของเปรตตาจุ่น
ใช่ครับ
แสดงว่าตาจุ่นเนี่ยไปทำเรื่องไม่ดีเข้า พี่ใช้ว่าไป
ครับ
ไปเอา ไป ไปขโมย ไปเอา ไป ไปทุบเพื่อเอาพระพุทธรูปเพื่อจะมา เพื่อจะมาขายถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็หลวงพ่อ
แต่เหมือนกับว่าแกไม่กล้าขายทั้งทั้งที่เป็นพระพุทธรูปเลยพี่
อืม ครับ
แกก็เลยทุบให้เป็นก้อนก่อนนะ
เออ เออ แล้วหลวงพ่อจับได้
ไอ้พี่แล้วแกก็เหมือนคิดว่า กลัวหลวงพ่อจะไม่ให้อยู่ต่ออะไรเงี้ยแกก็คิดไปพี่
อืม ครับ อืม
ด้วยความผิดที่ทำด้วย
ครับ เออ ก็เลย เอ่อ คิดสั้น แล้วก็ไปผูกคอตายตรงท้ายป่าช้า
ครับ
เออเฮ้ยอย่างนี้พี่ป๋องถามหน่อยสิเอิร์ธแล้ววันที่ที่ตอนที่ที่เอิร์ธเล่าตอนแรกเลยอ่ะที่บอกว่าเหมือนหลวงพ่อทักตาจุนแล้วตาจุนเหมือนกับแบบไม่ไม่ได้ดูแบบเอ่อตอนนั้นโทษนะโทษนะตอนนั้นคิดว่าตาจุนเสียไปยัง
ไม่รู้นะพี่ก็หลวงพ่อแกเล่าให้ฟังว่าแกเห็นพระจุลเป็นปกตินะ
อืมครับ เพราะเพราะว่าจากที่ฟังมาเหมือนแกน่าจะเสียมานานนะหรือว่าวันนั้นที่หลวงพ่อเจอไม่ใช่ตาจุนในสภาพที่เป็นมนุษย์แต่ว่าเป็นตาจุนที่เป็นสภาพที่เป็นที่เป็นสัมภเวสี
ครับ
อืมใช่ไหม
แต่แกไม่พูดอะไรเลยนะพี่พูดอะไรแต่แกก็ไม่พูดตอบอะไรสักคำแม้แต่คำเดียวก็ไม่มี
ครับ โอ้เพราะพี่คิดเลยว่าเอ๊ะหรือวันนั้นตาจุนไม่มีชีวิตอยู่แล้วแต่เหมือนวิญญาณยังไม่ไปไหนยังคงวนเวียนอยู่ในวัดนั่นแหละ
ครับ
โอ้เอาเอาเอานั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะฟังมาจากหลวงพ่อว่าฟังแต่น้องเอิร์ธเก่งมากนะเอาเรื่องที่ฟังมาแล้วก็มาถ่ายทอดได้ได้ฟังแล้วผมผมสนุกตื่นเต้นกับเรื่องนี้นะแล้วผมเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องเก่าๆผมเป็นคนหนึ่งที่ผมชื่นชมคารวะนะทั้งคนที่เป็นประสบการณ์ตรงเล่ามาเล่านะและคนที่ไปฟังเรื่องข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 องคนอื่นน่ะนะอย่างเช่นของเอิร์ธเนี่ยฟังเรื่องของหลวงพ่อมาแล้วก็มาเล่าได้เล่าได้เก่งมากนะโอ้
แต่ตอนตอนที่ผมฟังหลวงพ่อเนี่ยมัน
ครับ
ฟังยากมากพี่คนแก่เล่าให้ฟังแล้วแกเล่ายืดๆอ่ะ
เออ เออเออนึกออกนึกออกนึกออก
ผมต้องเล่าไปจดไปเล่าไปจดไปอะพี่
เออเออนึกออกนึกออก
ฟังไปจดไปอ่ะ
ก็คนโอ้โหเก้าสิบกว่าจะให้แบบว่าคล่องรื่นปลื้ดมันก็ไม่ใช่เนอะโอ้
ครับ
ผมว่าแต่ผมมีความสุขนะเวลาที่เราได้คุยกับกับกับปู่ย่าตายายที่อายุเยอะๆอะไรแบบนี้ครับนะหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อเกจิอาจารย์ที่ที่อายุแบบนี้ผมว่าโอ้เนอะต้องต้องต้องแบบให้ความศรัทธาเลยนะนะครับ อ่ะโอเคไงขอบคุณมากน้องเอิร์ธนะฮะเหมือนเดิมฮะแล้วถ้ามีประสบการณ์อื่นนะฮะก็ไปเก็บแล้วก็มาเล่าให้ผู้ฟังกันต่อนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากเอิร์ธ
ครับสวัสดีครับพี่ป๋อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ยังจะ
ครับไปหลงชื่อเลย
ยังติด ยังติดพี่ขวัญอยู่ไม่เป็นไรฮะสบายมากนะครับโอเคขอบคุณมากเอิร์ธขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับ